เพิ่นมาหาตัวหนอนพี่น้อง ว่าจะพยายาม เพิ่นงามเด้นกตัวนี้ นี่ งามงามเด้พี่น้อง อยู่ธรรมชาติ เพิ่นจะอยู่เอ่อจะเห็นทุกปีค่ะ อยากย่างไปใกล้ๆอยู่แต่ว่า งาม มักเบิ่งเพิ่นละตาเพิ่นจะออกแดงๆเด้ เออ นี่ เพิ่นจะอยู่ธรรมชาติของเพิ่น เพิ่นก็รู้ว่าเราบ่เฮ็ดหยังเพิ่นเนาะเพิ่นก็จะอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง โดนโดนเดะสั่วสิได้จังหวะแบบใกล้ใกล้แบบเบิ่งงามงามจั่งซี้นะ นี่คือ อั่น ธรรมชาติพี่น้อง ที่ว่าบ้านเรามีต้นไม้หลายแล้วเราก็ อ่า บ่ได้ไอ้แบบว่า ไอ้ ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะในสวนนี่ก็คือ บ่ได้ใช้สารเคมีพี่น้อง อืมเด้นะ เพิ่นนั่น เฮ็ดรังอยู่พู้นพี่น้องอยู่อีกต้นมะขามต้นหนึ่งเพิ่นเฮ็ดรังอยู่หั้น มื้อนี้จังหวะดีพี่น้อง ได้ อั่น เห็น ใกล้ใกล้แล้วก็ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ งามค่ะ ถ้าอยากอยากให้เห็นตาเปล่านำกันน่ะเพิ่นงามงามเดะ ข้อยมักเบิ่งเพิ่นทุกปีพี่น้องตั้งแต่ข้อยมาอยู่นี่เนาะ จั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ก็คือความสุขที่ว่าเรา อั่น อยู่กับธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้เอาบ่มีไม้กันสั่นพอดีออกมาแล้วมาถ่ายนี่พอดี เพิ่นมา อั่น ก็เลยได้โอกาสถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่า คล้ายคล้ายว่าจังหวะจั่งใดบุ ผีเสื้อก็บินหลายหลายไปไสละ ช่วงนี้ อั่น จักจั่นก็หลาย เสียงสิร้องดังระงม รังอยู่ปลายต้นมะขามต้นนั้นพี่น้อง อันอันนี้ตัวนี้อยู่เพิ่นอยู่นี่อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งพู้น อยู่ต้นมะขามเดียวกันนี่แหละ เพิ่นจะออกมาหากินตัวหนอนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หมายถึงว่า อ่า หนอนหรือว่าแมลงตัวเล็กเล็กเนาะ ที่ว่าอยู่ อั่น นำต้นมะขามหรืออยู่ อั่น นำดอกมะขามนะพี่น้อง นะ เพราะว่าตอนนี้ซูมให้เบิ่งเนาะแต่ว่าเบิ่งด้วยตาเปล่าน่ะ คืออยู่อยู่ปากเพิ่นน่ะเพิ่นจะได้ ได้ได้ตัวหนอนแล้ว ที่อยู่ปากเพิ่นน่ะพี่น้อง